รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรรณทอง ทับชา ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการให้ความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีเครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารในเชิงรุก มีแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบของหลักสูตรที่ถูกต้อง ครบถ้วน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการนิเทศติดตาม การจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีวิจัยในชั้นเรียน และนำผลที่ได้จากการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหา ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพแก่ผู้เรียน โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารของโรงเรียนออกเป็นสี่กลุ่มงาน ครอบคลุมการบริหารงานด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ตามหลักบริหารการจัดการที่ดี บริหารงานด้วยความยุติธรรม โปร่งใส ไม่ใฝ่หาผลประโยชน์ส่วนตน มุ่งเน้นประโยชน์อันเกิดแก่ผู้เรียนเป็นหลัก มีคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงานของโรงเรียนอย่างชัดเจน มีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยส่งเสริมให้ครูใช้แอปพลิเคชันในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Meet หรือ Zoom ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อการสอนผ่านช่องทางของ YouTube สนับสนุนผู้เรียนทางด้านวิชาการและสมรรถนะของวิชาชีพ มีการนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างเป็นระบบ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง มีการระดมทรัพยากรทางการศึกษา ทรัพยากรบุคคล ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน มีการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน และหน่วยงานทางราชการอยู่เสมอ ตลอดจนได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการและเลขานุการของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเวียงเก่า ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมการอบรมในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อาทิเช่น การเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพ การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีอนาคต มีการพัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการบริหารจัดการศึกษา ตลอดจนมีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในออนไลน์ แบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning และกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วิธีการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง ประชุม วางแผน เตรียมการ มีการวิเคราะห์ และระบุปัญหาที่ต้องการพัฒนาอย่างชัดเจน ขั้นที่สอง มีการสร้างสื่อ นวัตกรรม และนำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ขั้นที่สาม ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยครูวิชาการ ทำการนิเทศภายในเดือนละหนึ่งครั้ง ขั้นที่สี่ ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวการปฏิบัติ จุดที่ควรส่งเสริม และจุดที่ควรปรับปรุงแก่ครูผู้สอน ขั้นที่ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ร่วมกันหาแนวทาง และวิธีการที่เหมาะสม ที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ขั้นที่หก พัฒนาและปรับปรุง ประสานความร่วมมือซึ่งกันและกัน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้อย่างครบถ้วน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง โดยผลที่คาดหวังเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในออนไลน์ แบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning และกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การเรียนการสอนของโรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่พัฒนาขึ้น สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ และเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัล เหรียญทองอันดับสอง การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัล เหรียญทองอันดับสอง การแข่งขันสวดมนต์แปลไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูวรรณภา ศรีลุนทา ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ครูออนอุมาสุขเพาะ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทบุคคลที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัย ระดับจังหวัดขอนแก่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูปารณีสมทา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัล ระดับดีเด่น ประเภทบุคคลที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัย ในระดับจังหวัดขอนแก่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา มีคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการบริหารงานของผู้อำนวยการพรรณทอง ทับชา ทำให้ทุกภาคส่วนเต็มไปด้วยความสุข เกิดภาพแห่งความรัก ความอบอุ่นระหว่าง ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน การเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ทำให้เกิดบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีสมรรถนะที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งกายและใจ สามารถดำเนินชีวิตในสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างยั่งยืนสืบไป